จะบอกว่าเกมเนี้ยจริงๆแล้วตอนแรกคือผมก็จะไม่เล่นหรอกแต่แบบมีคนนึงแบบเขา donate มาให้เป็น VTuber ท่านหนึ่งตัวย่อตัว S เดี๋ยวโอ๊ยโอ๊ยเสียงดังโอ๊ยเสียงดังโอ๊ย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 เสียงดังเสียงดังเสียงดัง โอ๊ยตกใจว่าตกใจว่าโอ้โอ้โอ้โอเคอ่ะกด space เฮ้ยภาพสวยขึ้น โอ้เฮ้ยมีเท้าแล้วเฮ้ยมีเท้าด้วย มีคนชื่อว่าอาสุกะแม่เอ้ยมีชิลล่าคาเฟ่ด้วย X หรือ space ออกโอเคอาสุกะบอกว่า ไอ้นิคุจากะที่ฉันทำไว้ให้อ่ะอยู่ในตู้เย็นนะอย่าลืมอุ่นก่อนที่จะกินด้วย แต่ไหมคือตรงนี้น่ากลัวนะเนี่ย น่ากลัวนะเนี่ย เฮ้ย สวยอ่ะ เฮ้ยเปิดเฮ้ยเปิดผ้าม่านได้ด้วยโคตรเจ๋ง เฮ้ย เฮ้ยเกมดี เกมดีมากอ่ะเราจะไปเอาไอ้ตุ่นอันนั้นมากิน แล้วเราก็ เออ เฮ้ย มีระบบไมโครเวฟได้ด้วย เฮ้ยไฮเทคว่ะพัฒนายิ่งไฮเทค อ่ะไปไลฟ์เกมกันนะครับป่ะ Lecture before stream Run visual me แล้วก็ have a get ready เฮ้ยหน้าตาน่ารักนะเราเนี่ยฟอร์มเหรอใส่ทำฟอร์ม เฮ้ย เฮ้ยถ้าฉันจำไม่ผิดตะกี้หมุนติ้วอ้าว อ้าว ตีหมุนเหรออ่ะมาต่อมาต่อ อ๋อเกมนี้มันไม่มี save นะ alright จะทำให้ดีที่สุดในวันนี้ สิ่งที่เราต้องทำก็คือเอากระดาษสองอันนี้ไป เออ ฉันหวังว่าฉันจะทำมันได้สำเร็จนะวัน วิ่งได้ด้วย อันนี้มันเล่นยังไงอะครับ Only a bit to go E มันมีเกมในเกมด้วยเหรอเนี่ย I love Nina โอ้ โอ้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  ว่าเขาทำทำอะไร อุ้ยตัวอะไร โอ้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 เออ อ่าฉันตาย พวกเราต้องเริ่มจากจุดเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง โอ้ยการที่ว่าไอ้ไม่มี save ไอ้ในการเล่นเกมเนี่ยมันยากจังเลยนะมันโหดร้ายมากเลย เกมนี้มันไม่ค่อยเหมาะกับฉันเลยอ่ะ เออแชทมีแบบเกมที่ว่าจะแนะนำไหม อะไรเนี่ย ถ้าคุณสนใจลองนี่ดู โอเค เราคือเราต้องโหลด ถูกไหม Horror Game Only for Serena ขอบคุณสำหรับลิงก์นะคะ เอาล่ะ ดูกันเลย อ่า เกมใหม่ Let's try เกมลองเกมนี้กันดีกว่า ดาวน์โหลดใช่ไหม ดาวน์โหลด เอาจริงไหมคือ ไม่ค่อยอยากแนะนำให้ดาวน์โหลดอะไรจากคอมเมนต์หรือว่าอะไรแปลกๆแบบนี้นะ เพราะว่ามันค่อนข้างจะอันตรายนิดนึง เซรานีนาเกม install แล้วก็คือติดตั้งแล้ว โอเค เกมอะไรเนี่ย
One eternity later.
อ๋อ เราต้องเราน่าจะต้องหารหัสผ่าน ผมไม่ชอบมุมมองนี้เลย คือมันมองยากมากเลย เอ่อ what's there อ๋อ สีสีสี่ color โอเค หาตัวเลข มันมองยากมากเลยนะเนี่ยทุกคน ผมไม่ชอบเกมแนวนี้เลยอะ เปิดประตูอะไรก็ไม่ได้ด้วยประเด็น เมื่อกี้คือเราเจอแล้วใช่ไหมเลขสี่ เลขสี่สีเขียวเนอะ On top of the chair เช็คบนเก้าอี้ข้างบนหรือยัง สีเขียว โอ้ย เดินยากว่ะ เดินยาก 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 Sliding door บางทีอาจจะเป็นที่เน็ตผมนะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปเลยว่าคือวันนี้เน็ตทูมันค่อนข้างจะเน่าๆนิดนึงนะ ขอโทษด้วยนะครับผม เอ่อ สามสีเหลือง สี่สีเขียว ห้าสีแดง แล้วนะคะ เดี๋ยวผมจดก่อน ใช่ครับผม เดี๋ยวผมจดแป๊บนึงนะ ถ้าสีเขียวอ่ะ เขียวอ่ะสี่ เขียวสี่ใช่ไหม แดงห้า ตะเกียะ โอเค แดงห้า สามเลขอะไรนะ เหลืองใช่ไหม เหลือง หาสี่อันเนาะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมองยากเดินมองยากเดินมองยากเดิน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 เจ็ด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  แล้วก็เจ็ดฟ้า เราหาแค่สีพวกนี้ใช่ไหมครับ เฮ้ยแป๊บนึงเดี๋ยวผมต้อง E เอ่อเลขแรกสีแดงสีแดงผมเปิดก่อนผมเปิดเปิดก่อนสีแดงคือเลขห้าอันหนึ่ง ห้า ห้า เจ็ด ปึ๊บ เหลือง เหลืองสาม แล้วก็สี่ ก็ได้ละ โอ้ยผมขอโทษด้วยนะครับแต่ว่าเออเดี๋ยวผมจะหาทางแก้ให้นะ เดี๋ยวประมาณไลน์หน้าเดี๋ยวผมจะพยายามหาทางแก้ให้นะครับ เพราะว่าแบบเน็ตผมน่าจะมีปัญหาจริงๆแหละ ฉันผ่านแล้ว มันเป็นอะไรที่น่ากลัวมากเลย มันจะมีต่อหรือเปล่าเนี่ยเอ๊ะอะไร คุณหมายความยังไงหน้า โอ้แย่แล้ว ฉันชอบมันมันขาวมากโอ้ยอะไรเนี่ย ใครก็ไม่รู้ส่งข้อความมา เล่นเกมที่ฉันส่งให้ต่อไปไม่งั้นอะไรที่เลวร้ายมันจะเกิดขึ้น อ๋อ โอเคนี่มันแย่มากเลย หน้าของฉันมันหลุดออกไปตอนที่ฉันกำลัง stream แต่ฉันก็ได้รับข้อความอะไรก็ไม่รู้แต่คนแปลกหน้า ฉันควรทำไงดีฉันกลัวมากเลย เราควรทำไงครับ มันแย่มากเลยฉันขอโทษด้วยนะแต่ว่าตอนนี้ฉันอยู่ที่งานฉันไม่สามารถคุยได้ตอนนี้พวกเราสามารถเจอกันพรุ่งนี้ได้เปล่า เพื่อคุณเกี่ยวอะไรเนี่ยเราอย่าอย่าคิดมากนะ ขอบคุณนะแล้วเราทำไงต่อ โอ้แย่แล้วไปข้างนอกเหรอ ตาแมว ส่องได้ด้วยเหรอ ถ้าเรานั้นอะไรอ่ะ ฉันกำลังมองเธออยู่ฉันมองเธออยู่เสมอ อะไรเนี่ยอย่าบอกนะไอ้ข้างๆที่เราเห็นตะกี้ก็คือคนอะ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ไม่ปลอดภัย เฮ้ยเกมนี้น่ากลัวนะ น่ากลัวจังเลยอะ ไหนที อันนี้เราน่าจะเอ่อติดตั้งโปรแกรมแอนตี้ไวรัสนะครับผม คุณมีบาร์แวน่ากลัว <laughs> ไหนกับปุกปุกอะ ขยะ เรายังต้องทิ้งขยะเหรอเนี่ยเดี๋ยวนะทางลงอยู่ไหนเนี่ย <laughs> ไม่มีอะไร ข้างๆแล้วเราไม่ปิดประตูด้วย ปิดประตูก่อนเด้อสาว อ่า ไปต่อเลยครับไปต่อเลย ลงไปใช่ไหม ลงไปที่ชั้น โอ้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  อะไรเนี่ย คุณตำรวจ คุณมีอะไรที่ดูเหมือนอยากจะถามนะ ทำไมตำรวจอย่างฉันจะต้องทำอะไรแบบนี้ในตอนกลางวันงั้นเหรอ station อยู่ใกล้ๆโอเค คุณคุณใส่อยู่ตัวคนเดียวเหรอ ถ้าเป็นในสถานการณ์นี้จริงๆถ้าเป็นผู้หญิงนะครับ เออเราไม่ควรจะบอกใครว่าเราอยู่ตัวคนเดียวครับผมเพราะว่ามันจะทำให้เรารู้สึกแบบไม่ปลอดภัยอืม ก็บอกเขาไปว่าเขาว่าเราไม่อยู่คนเดียว อ๋อเป็นงั้นเองเหรอ ระวังตัวเองด้วยนะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้สำหรับเด็กผู้หญิงตัวเล็กอย่างคุณ ตำรวจนี่ก็เฮอเริ่มกันนะเนี่ย เฮอเริ่มนะเราเนี่ย คอนโดซะด้วย แต่ผู้หญิง อุ้ย ไปเอาอะไร อยู่ดีก็พุ่งมาน่ากลัว เปิดคำสีว่าว อาสกาบอกมา ฉันอยู่นี่แล้วโอเคเพื่อนสาวเรามาแล้วค่ะ อ่ะส่องตามแมวก่อน โอเคเพื่อนสาวเรามาอุ้ยสวยสวยเหมือนกันนะเนี่ย เพื่อนสาวเรามาแล้วค่ะ เอาจริงไหมคือเกมนี้ภาพสวยมากเลยนะ ภาพค่อนข้างจะสวยกว่าเกมไอ้ร้านกาแฟที่ผมเคยเล่น เอาละที่ไหนเนี่ยที่ร้านคาเฟ่หรือเปล่า <laughs> โอ้ โอ้